พยากรณ์อากาศ เจ็ด วันข้างหน้า ระหว่างวันที่ สองถึงแปด มิถุนายน จากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาวบ้านตาดำๆค่ะ วันนี้มาพบกับคลิปพิเศษนะคะ พยากรณ์อากาศ เจ็ด วันข้างหน้าแบบฉบับเต็มค่ะ ซึ่งเป็นรายงานจากกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ มาดูกันว่าในช่วงวันที่ สองถึงแปด มิถุนายน ลักษณะอากาศของประเทศไทยและแต่ละภาคจะเป็นยังไงค่ะ วันนี้ สอง มิถุนายนนะคะ บ้านใครฝนตกหรือว่าฝนตกหนักกันบ้างคะ บ้านแอดมินจัดเต็มเลยนะคะ วันนี้ฝนตกหนักมากในช่วงเย็นค่ะซึ่งกรมอุตุก็คาดการณ์ว่าในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ ก็ยังคงมีฝนตกต่อเนื่องไปตลอดค่ะ โดยในช่วงวันที่ สองถึงสาม มิถุนายน มรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันและประเทศไทย ประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำ ปกคลุมประเทศเวียดนามตอนบน ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออกและภาคใต้ยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนในช่วงวันที่ สี่ถึงแปด มิถุนายน มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันและประเทศไทยจะมีกำลังแรงขึ้น ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำ ปกคลุมบริเวณอ่าวเบงกอลตอนบน ในช่วงวันที่ เจ็ดถึงแปด มิถุนายนค่ะ ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้น กับมีฝนตกหนักบางแห่ง สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันก็จะมีกำลังแรงขึ้นค่ะ โดยมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ข้อควรระวังก็คือ ขอให้ประชาชนบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกและภาคใต้ ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก ในพื้นที่เสี่ยงภัยได้ตลอดช่วงค่ะ สำหรับในช่วงวันที่ สี่ถึงแปด มิถุนายน ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันควรเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือ และหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ ต่อไปเป็นพยากรณ์อากาศแยกแต่ละภาคนะคะ ภาคเหนือในช่วงวันที่ สองถึงสาม มิถุนายน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงส่วนในช่วงวันที่ สี่ถึงแปด มิถุนายน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ตลอดช่วงค่ะ โดยในช่วงวันที่ สอง และ หกถึงแปด มิถุนายน มีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง ในช่วงวันที่ สองถึงสาม มิถุนายน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนในช่วงวันที่ สี่ถึงแปด มิถุนายน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ และฝนตกหนักบางแห่งค่ะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส กรุงเทพและปริมณฑล ในช่วงวันที่ สองถึงสาม มิถุนายน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนในช่วงวันที่ สี่ถึงแปด มิถุนายน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก ในช่วงวันที่ สองถึงสาม มิถุนายน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ และฝนตกหนักบางแห่งค่ะ ส่วนในช่วงวันที่ สี่ถึงแปด มิถุนายน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก หรือภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ตลอดช่วงค่ะ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ และภาคใต้ฝั่งตะวันตก หรือภาคใต้ฝั่งอันดามัน ในช่วงวันที่ สองถึงสาม มิถุนายน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ส่วนในช่วงวันที่ สี่ถึงแปด มิถุนายน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หก สิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ค่ะ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสค่ะ นี่ก็เป็นรายงานพยากรณ์อากาศ เจ็ด วันข้างหน้านะคะ ในช่วงระหว่างวันที่ สอง ถึง แปด มิถุนายน ออกประกาศเมื่อวันที่ สอง มิถุนายนค่ะ โดยสรุปแล้วนะคะ ประเทศไทยทั่วทุกภาคก็ยังคงมีฝนตกค่ะ แล้วก็อาจจะมีฝนตกหนักเพิ่มมากขึ้นนะคะ ในช่วงวันที่ สี่ถึงแปด มิถุนายนนี้ค่ะ ซึ่งอาจจะมีฝนเยอะถึงร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ได้เลยนะคะในขณะที่ยังมีอีกหลายจังหวัดหลายพื้นที่ที่ไม่มีฝนตกมาเลยนะคะ หลายเดือนแล้ว แอดมินก็ขอเป็นกำลังใจ ขอให้ฝนไปถึงพื้นที่นั้นเร็วๆนะคะ นอกจากในคลิปนี้จะมีพยากรณ์อากาศล่วงหน้า เจ็ด วันนะคะ แอดมินจะขอนำพยากรณ์อากาศประจำเดือนมิถุนายนค่ะ ซึ่งเป็นการคาดหมายลักษณะอากาศของเดือนมิถุนายนทั้งเดือนนะคะโดยกรมอุตุได้แจ้งไว้ว่าในช่วงต้นเดือนและกลางเดือนมิถุนายน บริเวณประเทศไทยยังคงมีฝนตกชุกและต่อเนื่องค่ะ โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ เป็นส่วนใหญ่ค่ะ กับมีฝนตกหนักหลายพื้นที่ เว้นก็แต่บริเวณภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตก จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่ค่ะ กับมีฝนตกหนักหลายพื้นที่ และหนักมากในบางแห่งค่ะ จากนั้นนะคะปริมาณและการกระจายของฝนก็จะลดลงค่ะ ในช่วงปลายเดือนนี้นะคะ ทั้งนี้เนื่องจากในช่วงต้นและกลางเดือน มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมประเทศไทย จะมีกำลังค่อนข้างแรงเป็นระยะระยะ และจะมีกำลังอ่อนลงในช่วงปลายเดือนค่ะ ประกอบกับในบางช่วงจะมีร่องมรสุมพาดผ่านบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และจะเลื่อนขึ้นไปพาดผ่านบริเวณประเทศจีนตอนใต้ในช่วงปลายเดือนค่ะ สรุปลักษณะอากาศเดือนนี้นะคะ คาดว่าประเทศไทยส่วนใหญ่จะมีปริมาณฝนรวมสูงกว่าค่าปกติร้อยละ ห้าถึงสิบ ค่ะ เว้นแต่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคใต้ฝั่งตะวันตก ปริมาณฝนรวมจะต่ำกว่าค่าปกติร้อยละ ห้าถึงสิบ ค่ะ ส่วนอุณหภูมิเฉลี่ยยังคงสูงกว่าค่าปกติประมาณ ศูนย์จุดห้า องศาเซลเซียสค่ะ ข้อควรระวังสำหรับเดือนนี้นะคะคือเดือนนี้มักจะมีพายุหมุนเขตร้อนก่อตัวในมหาสมุทรแปซิฟิกเหนือด้านตะวันตกค่ะ และอาจเคลื่อนตัวผ่านประเทศฟิลิปปินส์ลงสู่ทะเลจีนใต้ที่พัดปกคลุมประเทศไทยมีกำลังแรงขึ้น ทำให้บริเวณประเทศไทยมีฝนตกเพิ่มขึ้นค่ะ จึงขอให้ประชาชนติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาไว้ด้วยค่ะ ใครที่ลุ้นฝนนะคะในเดือนนี้ ก็ให้ลุ้นได้จนถึงช่วงสัปดาห์ที่สามนะคะ หลังจากนั้นช่วงประมาณปลายสัปดาห์หรือสัปดาห์สุดท้ายของเดือนนี้ฝนก็จะเริ่มลดลงแล้วค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของพยากรณ์อากาศประจำวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามคลิปนี้ แล้วกลับมาพบกับพยากรณ์อากาศประจำวันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
หากชอบคลิปนี้และอยากให้มีคลิปต่อๆไป อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ด้านล่างเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ